แบบฝึกหัดข้อนี้โจทย์เป็นไงดูยาวไหม ยาวป่ะยาวป่ะโจทย์ดูยาวป่ะ รู้สึกว่าตัวเองจะทำได้ป่ะ รู้สึกว่าทำไม่ได้ อ่ะเวลาเราเจอโจทย์ยาวๆอย่างนี้อย่างแรกเราต้องทำมันยังไงก่อนเราต้องดูอะไรก่อน เราจะแปลไหมคะ จะแปลจะแปลโจทย์ไหมคะ ไม่แปลน้องนิวอ่ะน้องนิวบอกว่าไม่แปลหรือน้องนิวใส่หัวแบบง่วงเฉยๆไม่ต้องทำไมถึงไม่ต้องอ่ะคำตอบคือเธอไม่มีความจำเป็นต้องแปลโจทย์เพราะอะไร เพราะ ก็ดูดิ A B C D เขา test เรื่องคำศัพท์หรือเปล่าคะ เขาไม่ได้ test เรื่องคำศัพท์หนูรู้ได้ยังไงว่าไม่ได้ test เรื่องคำศัพท์ก็ดูดิ เออมันเป็นคำเดียวกันคำว่า select แปลว่าอะไรคะ ใช่ select choose เนาะอ่าก็คือ choose ก็คือแปลว่าเลือกใช่ป่ะ ดังนั้นมันเป็นคำเดียวกันหมดนั่นหมายความว่าความหมายอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ สำคัญ โอเคไหมคะดังนั้นเนี่ยเราไปดูเลยว่าเราต้องใช้ความรู้อะไรเพราะว่าอันนี้คือเป็นเราก็ต้องดูหัวข้อเรื่องว่าเอ๊ะมันใช้ความรู้อะไรส่วนใหญ่เวลาเจออย่างนี้นึกถึงเรื่องอะไร ฮะ อ่าส่วนใหญ่จะคิดถึงเรื่อง tense แต่ขอบอกว่าข้อนี้ไม่ใช่เรื่อง tense จดไปแรงๆว่าข้อนี้ไม่ใช่เรื่อง tense เพราะอะไร ยังไม่ใช่ verb of feeling ก็ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวก่อนอ่ะมาคุยเรื่อง verb of feeling ก่อน เพราะว่าเวลาเราเรียนเรื่อง verb of feeling ใช่ปะ หนูต้องหนูจำได้ไหม verb of feeling คืออะไรกริยาที่แสดงความรู้สึกใช่ปะเพื่อนพูดถึงหัวข้อนี้ขึ้นมาถามว่าทำไมไม่ใช่เพราะถ้าจะเป็นเรื่องของ verb of feeling นะคะ อ่า verb of feeling ไม่ใช่นะแต่ว่าสอนหลักการให้นะคะ verb of feeling เนี่ยมันต้องเป็นกริยาที่แสดงความรู้สึกเช่นอะไรบ้าง interest จำได้ปะนี่คือแปลว่าอะไรคะ ทำให้สนใจ อ่ะใครใครนึกคำอื่นออกอีก interest แล้วมีอะไร enjoy ยังไม่ใช่ค่ะ ฮะ bore ดีมาก ทำให้เบื่อเอาอะไรอีก excite หนูดีนึกออกยังคำพวกนี้ เออ excite แล้วอะไรอีก sur อะไรอีก sur อะไรอีก sur อะไร sur surprise verb of feeling อะมันต้องเป็นคำกริยาที่แสดงความรู้สึกอย่างแรกเลยพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคำว่า select มันมันแสดงความรู้สึกไหมคะเลือกเนี่ย เลือกแสดงความรู้สึกไหมคะมันไม่ใช่ฉะนั้นคำโดยตัวคำมันไม่ได้อยู่ในตระกูลของ verb of feeling เราจะเอาหลักการตรงนี้มาใช้ไม่ได้อะแต่ไหนๆพูดขึ้นมาแล้ว นะคะหลักการของ verb of feeling คืออะไรน้องปอเช่คนรู้สึกสิ่งของก็คือ หน้าจำได้เปล่าใครยังงงกับตรงนี้ยกมือ คือคือรู้ว่าเคยฟังผ่านมาแล้วใช่ไหมเออแต่บางครั้งมันอาจจะจำไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอบอกว่าคนลง s อย่างเงี้ยเธอจะเริ่มแบบ feeling เธอจะมาแล้ว ได้ไหมคือคนเนี่ยเราบอกว่า I am ฉันรู้สึกสนใจก็ต้อง I am interested โอเคป่ะ The book is in interesting โอเคไหมนะคะนี่คือหลักการของเรื่อง verb of feeling ค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยไม่ได้ใช้เรื่องนี้เพราะอะไรคำว่า select ไม่ได้อยู่ในกริยาที่แสดงความรู้สึกนะคะ โอเค ฉะนั้นพี่ต้องลบออกทิ้งไป ลบนะคะ verb of feeling ยังไม่ใช่ ทีนี้ต่อมาเป็นเรื่อง tense tense ก็ไม่ใช่อีก เพราะอะไรจำไว้นะ ถ้าจะเป็นเรื่อง tense การจะเป็นเรื่อง tense ได้เนี่ย มันต้องมีกริยาหลักของประโยค เช่น พี่บอกว่าไง ฉันกิน กินอะไร กินส้ม อ่ะ ฉันกินส้มเมื่อวาน มันจะเป็นอย่างเงี้ย ฉันกิน แล้วก็ส้ม อย่างเงี้ย นี่คือกริยาหลักถูกปะอ่ะ แล้วก็ yesterday เติมคำว่าอะไร ใครตอบได้ ให้ฉลากหนึ่งใบ ฉันกินส้ม ate ถูกต้อง A T E อ้าวให้ให้ ถือว่าอย่างน้อยมีความพยายามที่จะตอบ ได้ไหมคะ นี่คือเรื่องของ tense แต่ถามว่าทำไมข้อนี้ไม่ใช่เรื่อง tense อ่ะ หนูดูซิ ประโยคเนี้ย ไอประโยคยาวๆเนี้ย มันมีกริยาหลักแล้วยัง มีแล้ว นี่ไง will have ไง เห็นปะนี่คือเรื่อง tense ไปเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยมันเป็นกริยาหลักของประโยคแล้วใช่ปะซึ่งมันเป็นเวลาช่วงไหน อ้าว เร็ว ใครเห็น will ตอบได้ว่าเป็นเวลาช่วงไหนอนาคต เอาเมื่อกี้ใครตอบยกมือ อ่า ยังเป็นสี่ห้าคนนี้นะ นี่ก็คือเป็นลักษณะของมีกริยาหลัก เรื่อง tense จะมามีบทบาทตรงนี้นะคะกริยาหลักก็จะสัมพันธ์กับเรื่อง tense ฉะนั้นตัวนี้มันเป็นแค่ส่วนค่ะ ดีมากส่วนขยาย โอเคไหม พอเป็นส่วนขยายเนี่ย หลักของการเป็นส่วนขยายคือยังไง ปกติส่วนขยายต้องเป็น adjective adjective ได้ป่ะ เช่นอะไร adjective เช่นอะไรเออเป็นสีอ่าเป็น red white pink อะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นลักษณะอ้วนเตี้ยดำ <laughs> อย่างเงี้ยก็ได้ ใช่ไหมรวยก็ได้อะฉลาดอะไรอย่างงี้ก็ได้อ่ะโอเคป่ะ นี่คือคำประเภทบอกลักษณะ แต่ซึ่งคำว่า select ที่บ้านสอนมา select เป็นคำประเภทอะไรกริยาดีมาก select เป็นคำกริยา เฮ้ย จะทำยังไงให้มันเป็นส่วนขยาย ใช่ป่ะ จะทำยังไงให้เป็นส่วนขยาย อันนี้นะจริงๆอ่ะพี่โพสต์คำถามไว้ด้วยใน Facebook อ่ะ ซึ่งอันนี้มันจะเหมือนกับคำถาม ใช่ แสดงว่าเราติดตาม Facebook ใช่ไหม <laughs> เออ ก็คือว่าการทำให้มันส่วนขยายเนี่ย สมมุติเราจะทำให้ verb เนี่ยมาเป็นส่วนขยายนะคะ อ่า มันก็จะมีอยู่สองแบบหลักๆ คือใช้ นี่คือเรื่องของส่วนขยายนะ หนึ่งคือ ing สองคือใช้ verb ช่องที่ verb ช่องที่ verb ช่องที่ สาม ค่ะ ing กับช่อง สาม นะคะ การทำให้เป็นส่วนขยายคือ ing กับช่อง สาม ฉะนั้นหนูตัด ตัดข้อไหนทิ้ง C เอาน้องพลอยตอบมาก่อนเลยจ้ะ ใช่ตัด C ทิ้ง เพราะว่า C นี่มันคือกริยาหลักถูกปะ C นี่มันคือ verb คือ present tense ถูกปะฉะนั้นเราตัดอันนี้ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการส่วนขยายนะจำไว้นะ เราต้องการส่วนขยายนะ อ้าว ตัดข้อไหนทิ้งอีก ข้อ D ถูกต้อง อ่า อ่ะ ฉะนั้นเหลือ A กับ B ทีนี้ส่วนขยายเนี่ย ing กับช่อง สาม มันต่างกันยังไง
ไอ เอ็น จี เป็นประโยคที่กำลังทำช่องสามมันเป็นในอนาคตค่ะ
ตึงยังไม่ใช่ ing กำลังทำถ้าคิดว่า ing กำลังทำนั่นเป็นเรื่องของ tense โอเคปะ แล้ว verb ช่อง สามจำไว้นะ verb ช่อง สาม ไม่ใช่อนาคตนะลูก อ่ะ เพราะอนาคตมันทำยังไง เออ เป็น will บวก verb ช่องที่ หนึ่ง แต่ว่าพี่ให้น้องปันในฐานะกล้าหาญเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย <laughs> ขอบคุณครับ ดีมาก อ่ะ ยังมีความกล้าหาญในการที่จะตอบนะ ก็ ทีนี้ปันฟังใหม่นะ ปันจะได้ได้ความรู้ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือ ing กับช่อง สาม ต่างกันยังไงในฐานะส่วนขยาย ถ้าประธานทำเองทำกริยานั้นเอง เราจะใช้ ing จดไป ing ทำเอง นะคะ คือซึ่งตอนนี้มันอยู่ในภาคประธานถูกป่ะ ถ้านามเนี่ย ถ้านามมันทำกริยาตัวนั้นทำเอง เข้าใจไหมมันก็จะเป็น ing แต่ถ้าเกิดว่า ถูกกระทำจะใช้ verb ช่องที่ เขียนอยู่ว่าสามเช่น ถ้าเราบอกว่า อ่ะ อันนี้ประโยคนี้คือ รถเป็นของฉันใช่ป่ะ รถเป็นของฉัน อันนี้นะ a car is mine ใช่ป่ะ แล้วถ้าพี่จะใส่ว่ารถอะ ขโมย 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 รถขโมยเองหรือถูกขโมย เออ รถต้องถูกขโมย steal steal พี่อยากได้ verb ช่องเท่าไหร่ของคำว่า steal เออ พี่ต้องการ stolen ดีมาก ถูกต้อง อ่า ได้ไหมคะ A stolen car is mine ได้ โอเคนะคะ นี่ก็คือเอ่อ รถที่ถูกขโมยนั้นเป็นของฉัน พี่ทีนี้ดูหมาบ้าง ในตัวอย่าง ในตัวอย่างนะคะ ก็คือ อ่ะ หมา ซึ่งนอนหลับอ่ะ เป็นของฉัน หมานอนเองหรือเปล่า เออ ก็ต้องทำเองดิ เออ อ่ะ sleeping dog โอเคไหมคะ ได้ไหม A sleeping dog is mine. อ่ะคำใบ้เพิ่มนะคะ ตอนนี้ยังมีการบางคนก็ตอบ A บางคนก็ตอบ B แต่สิ่งที่พี่จะให้คำใบ้ก็คือว่า เธอต้องดูว่าอันนี้คืออะไร แปลว่า มันแปลว่าเลือกอย่างเดียวไม่ได้ เพราะมันแปลว่า ถูกเลือก อันนี้คือถูกเลือก อันนี้คือ เป็นคนที่ไปเลือกคนอื่นเขาอะเข้าใจไหมแต่นี้คืออันถ้าเป็นข้อ A คือคนที่ถูกเลือก คนที่ถูกเลือก แต่ถ้านี้คือ เป็นคนที่ไปเลือกชาวบ้านเขา เขาบอกว่าอะไร อันนี้เราควรจะรู้ศัพท์อ่ะทีนี้มันจะถึงขั้นของการแปลแล้ว จะมีโอกาส will have a chance คือจะมีโอกาสที่จะทำไม participate แปลว่าอะไร participate เฮ้ย ใครได้คำนี้ มีส่วนร่วมเก่งมาก อันนี้ให้ให้เลย โห ให้ฉลากเลย มีส่วนร่วม participate in แปลว่ามีส่วนร่วม ในในการสัมมนาเรื่องผู้นำใช่ป่ะ ฉะนั้นเนี่ย คนที่จะมีโอกาสมีส่วนร่วมมันต้องเป็นคนที่ถูกเลือก ฉะนั้นตอบข้อ A อ้าว โอเค จบแค่นี้สำหรับการทำแบบฝึกหัดของเรานี่คือการเป็นเรื่องใหม่นะคะสำหรับระดับของหนู
จบแล้วกลับบ้านเลยได้ไหม
ยังไม่กลับเพราะว่ายังต้องแปลประโยค อ่ะ chance แปลว่าอะไร โอกาส participate in
แปลว่า
มีส่วนร่วม